แต่ฉันว่า 8-9 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยก็สงบสุขแล้วนะ
ก็ไม่บางคนเขาก็จะบอกว่าสงบเกินไงบางคนเขาก็บอกว่าสงบเกินไง
8-9ปีอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเธอเขาจะเห็นว่าไม่ค่อยมีประท้วงกันนิดๆหน่อยๆมีอะไรก็ทุกคนก็อยู่ได้มีแต่โควิดอะที่ทำ
ตอนนี้
เงียบ
การเมื
<laughs> ให้ไม่สงบ
ไง
องมันเปลี่ยนไงมันก็
สุด
การเมืองมันเปลี่ยน
ต้องมีความฉุกละหุกละขุกละขัก
ไม่
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวพี่พชร์อานนท์
คืออันนี้ ใช่มันมีหลายเรื่องเธอ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเราไม่ต้องกลัว
ก็ตามดูข่าวแหละ
ใช่
ใครเขาจะพูดถึงใครเขาจะพูดถึงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอยากรู้อยากเห็นว่าเป็นอะไรเราไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นเรา
ใช่
ค่ะ
พูดตามที่กระแสข่าวมันเป็นอยู่และเรื่องมันเกิดมาเมื่อวาน2 วันที่ผ่านมาเราถึงเอามาพูด
ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราอยากให้ใครติดคุกอยากให้ใครนอนอยู่โรงไม่ได้อย่างนั้น
เดือดเดือดเดือดเม้นเมื่อกี้เหรอ
นี่ไงในนี้เขาบอกว่า ในนี้เนี่ยเขาบอกเลยผมก็อยากรู้เรื่องพี่พชร์เหมือนกันเขาบอก
เอ้ยรู้ได้เลย
อ๋อเรื่องฉันเยอะแยะเลย
ล่าสุดไปเปิดโชว์ซิกแพคไงไปดูใน IG ดิ
เออ
แล้วก็แบบซิกแพคใหญ่มากคุณพชร์อานนท์น่ะ
นะ
เออ
แต่สะดือขาวมากนะชอบ
ไม่รู้ได้นะรู้ได้นะเรื่องของฉันไม่ปิดบังอยู่แล้ว
ใช่
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนไปฟัง
ฉันจะโพสต์ตลอดแต่ไม่ค่อยมีคนอยากรู้อ่ะ
เข้าไปตาม follow เขาด้วย IG ชื่อพชร์อานนท์ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง